แจ๊สแจงโล่ง บู๊ถูกรวบลั่นไม่ใจอ่อนปล่อยกม.จัดการ ทำเอา แจงปุณณาสาภรรยาของแจ๊ส ชวนชื่น ถึงกับโล่งอกหลังตำรวจชุดสืบนครบาลตามรวบ บู๊ลูกพี่ลูกน้องของแจงคาด่านคลองลึกชายแดนอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งก่อนหน้านี้ถูกตามข่มขู่สารพัดบุกบ้านขโมยรองเท้าผ้าใบสะสมของแจ๊ส พบอุปกรณ์เสพยาในบ้านซึ่งเคยแจ้งความและมีหมายจับไปแล้วก่อนหน้านั้น ล่าสุด แจงแจ๊สได้เปิดใจแบบหมดเปลือกหลังจับกลุ่ม บู๊ได้แล้ว แจงก็โล่งขึ้นเยอะพอสมควรแต่ต้องคอยปรับอารมณ์ตัวเอง ตอนแรกกลัวเพราะเราเป็นคนกลางแจ้งเราห่วงสามีลูกครอบครัวเราคือที่หนึ่งจุกอยู่ในอกตลอดเวลาแจ๊สก็เครียดไปด้วยคอยเช็คตลอดว่าลูกถึงคอนโดหรือยังปล่อยชิลและอยู่กับความเป็นจริงก็ตัดขาดไปเลยหลังจากนี้ถ้าเขาออกมาก็ไม่ขอช่วยเหลืออะไรอีกแจ๊สก็กลัวแจงใจอ่อนแจ๊สจริงๆไม่มีอะไรน่ากลัวเลยแต่เขารู้ว่าต้องเล่นยังไงเก่งกับผู้หญิงอยู่แล้วสงสัยอะไรถามพวกผมได้เลยนะถ้าเวลาเขาพูดอะไรไม่ต้องไปฟังน้ำลาย ความจริงคือความจริงคนเราถ้ามีอะไรพูดแล้วผมตัดสินใจอะไรไม่ได้เพราะให้เกียรติเมีย ผมไม่อยากไปเจอหน้ามันเพราะเสียเวลาตอนนี้รับผิดชอบในสิ่งที่ทำก่อนออกมาแล้วยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้กลัวเขาเลยนะ